เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โบนบลอสซัมผมหายไปไหนอะ โบนบลอสซัมยักษ์ผมมันหายไปไหนอะ แล้ว โบนบลอสซัมกูหายไปไหนอะ นี่คือสภาพสวนผมณตอนนี้คุณผู้ชมครับแทบจะไม่เหลือสถานะอะไรเลยคุณผู้ชมจะมีแค่ rainbow ที่มันติดตัวไว้นะครับ moonlit นี่เพิ่งจะติดเมื่อสักครู่นี้เลยต้นฟอสซิลนะครับต้นพริกนะครับหูช้างนะครับต้นทานตะวันนะครับทุกต้นสถานะหายทั้งหมดผมได้ทำการโยกสถานะทั้งหมดไปที่ โบนบลอสซัม ผลเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมและผลนั้นก็คือผลนี้ครับ โบนบลอสซัม ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านของผมเนี่ยน้ำหนักก่อนที่จะ repatch เนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับปัจจุบันผมไม่รู้เลยเราจะมารู้ราคาพร้อมๆกันว่าผลนี้เนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่คุณผู้ชม ว้าวเจ็ดสิบเอ็ด trillion ครับนี่คือยังไม่ full สถานะทั้งหมดนะคุณผู้ชม
มี rainbow Celestial Tem Shock Aurora บัตร Paradiso ซอมบี้ honey Frozen Sandy Moonlit Tranquil จักระ Infect Essential Amber Ceramic Pollinate Disco Alien Mountain ดาวบอลเขาทัช
ทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสามสถานะคุณผู้ชมมันยังมีสถานะพวก black hole อะไรเงี้ยที่เรายังไม่ได้มาพวก black hole เนี่ยมันจะมาช่วงวันเสาร์ช่วงอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราก็จะปลูกมะเขือเทศเอาไว้นะครับวิธีการโยกสถานะหลายๆคนน่าจะอ๋อครับเพราะว่าจะเหมือนกับตอนที่กายหงิดทำเลยผม on ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยแต่ว่าของผมเนี่ยจะทำได้ไวกว่าของกายนะครับเพราะว่าผมมีทั้งปลาหมึก rainbow นะครับผมปลาหมึกโกนะครับแล้วก็ Spino rainbow ทำให้มัน combo ได้ไวมากๆคุณผู้ชมปกติตัว Spino เนี่ยมันต้องใช้เวลา cooldown สิบสามนาทีเลยนะครับผมมันจะสุ่มผลทั้งหมดหกผลนะครับแต่ถ้าเราใส่ rainbow ปลาหมึกเข้าไป rainbow ปลาหมึกผมเนี่ยนะครับผมใช้เวลา cooldown แค่สิบห้าวินาทีครับพอครบสิบห้าวิเนี่ย rainbow ปลาหมึกผมจะก๊อป skill ของ Spino ครับเดี๋ยวน้องจะหมุนนะคุณผู้ชมดูหมุนหมุนอันนี้คือเป็นการก๊อป skill แล้วหลังจากนั้นปลาหมึกจะวิ่งหาผลที่ผมไม่ได้ล็อกเอาไว้ปลาหมึกจะวิ่งจุบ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 ทั้งหมดเนี่ยหกผลนะครับผมแล้วก็เอามาลงไว้ที่อันนี้ครับทำให้สถานะเนี่ยมันหายหมดเลยแต่ เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเก็บสถานะใหม่ครับผมมีวิธีที่จะปั๊มสถานะขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องรอเวลาที่นานเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือเราจะใส่ทีเล็กตัวนี้เข้าไปครับคุณผู้ชมไม่โคตรใหญ่อันนี้คือเราเห็นแค่ส่วนมือนะฮะ <laughs> ทีเล็กตัวนี้เนี่ยน้ำหนักแปดสิบห้ากิโลแถมยังเป็น mega ด้วยนะครับนี่ผมยังมองไม่เห็นหัวมันเลยเนี่ยต้องเดินออกมาไกลๆหน่อยโอ้โหนี่เพิ่งจะเห็นฟันคุณผู้ชมเพิ่งจะเห็นปากใหญ่มากโอ้โหโคตรจะใหญ่เลยความสามารถของน้องทีเล็กเนี่ยนะครับผมทุกสามนาทีนะครับจะสุ่มกัดสถานะหนึ่งสถานะครับและจะแพร่กระจายยี่สิบผล cooldown ของน้องเนี่ยแค่สามนาทีแต่มันยังช้าไปสำหรับเราผมจะใส่ปลาหมึกลงไปเพิ่มเพื่อที่จะก๊อป skill ของทีเล็กให้มันเยอะแล้วมันก็เร็วกว่านี้โหแต่ทีเล็กใหญ่มากนี่ผมเห็นแค่เล็บตีนนะ <laughs> เอ่อ ทำไมเหมือนแผนนี้มันมันไม่ค่อย work วะคุณ <laughs> ทำไมแผนนี้มันไม่ค่อย work วะหรือว่าเราต้องเอาหัวใจออกเผื่อมันจะมาก๊อปปี้ผลนี้เดินมาแล้วก็จุ๊บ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 ไปนี่เดินปีนขึ้นไปแล้วปีนขึ้นไปแล้ว เอาแล้วเริ่มแจกแล้วโอ้โห ก๊อปปี้กันไปเยอะๆนั่นแหละแบบที่แผนเราวางไว้ <laughs> อ่ามันสดชื่นจริงๆเลยคุณผู้ชมนี่ตอนนี้น้องทีเล็กก็งับแล้วนะคุณผู้ชมปลาหมึกก็ช่วยกันทำงานนะครับนี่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  Ancient Ember มาแล้วโอ้โห ปกติ Ancient Ember เนี่ยนะครับเราต้องรอทั้งหมดสามวันสามวันเลยนะคุณผู้ชมกว่าจะเป็นสถานะนี้ได้นะครับมันจะเริ่มจากการเป็น Ember ปกติก่อนนะครับนี่เราไม่ต้องรอเลยเรามีแค่น้องทีเล็กนะครับเพื่อนโอ้โหตัวไม่ใหญ่ชิบหายเพื่อจะกระจาย buff ออกไปโอ้โห มันสุดยอดถังพร้าวสุดยอดถังพร้าว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมราคา Bone Blossom ผมมันลดลงวะ เฮ้ยทำไมราคา Bone Blossom กูลดลงอ๋อใช่ลืมคิดเลยปกติแล้วทีเล็กอ่ะมันสุ่มงับสถานะใช่ไหมคุณผู้ชมมันมีทั้งหายและมันไม่หายแสดงว่ามันงับแล้วสถานะมันหายอะ Ancient Ember หายไปฮะแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่ Ancient Ember ที่หายไปครับแม่งหายไปเต็มเลยครับตอนนี้เหลือแค่สี่สิบห้า trillion นะ <laughs> กูอยากจะบ้านี่แผนเราคิดมาไม่ work เหรอเนี่ย <laughs> ว่าเดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นเราก็ปลูก tomato ไว้สักอันหนึ่งให้มันโยกสถานะมาใส่ tomato แล้วเราก็โยกจาก tomato เนี่ยกลับคืนไปให้ Bone Blossom แค่นี้เราก็ไม่เสียสถานะไหนในสวนไปเลยแถมทุกดอกทุกต้นของเราเนี่ยจะมีสถานะเต็มอีกด้วย ทำไมกูไม่ทำตั้งแต่แรกวะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สำคัญที่สุด คือเจ้าทีเล็กยักษ์ตัวนี้ครับมันช่วยงานเราได้เยอะมากๆคุณผู้ชมผมขออนุญาตรดน้ำเจ้า tomato อันนี้ไว้ก่อนนะครับมันจะได้ออกลูกเร็วๆนะจะได้แบ่งสถานะมานะครับอย่างน้อยก็ยังได้ใช้สูตรแหละคิดในแง่ดีดิเหลือสามสิบเจ็ด trillion แล้ว <laughs> มึงลดมาไวมากไอ้เวนเดี๋ยวผมเก็บพวกตัวพวกนี้ก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเต็มหน้าจอนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้อธิบายกิจกรรมนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วนะคุณผู้ชมทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเจ้าสถานะสงบนิ่งเนี่ยนะครับผมจะลอยไปติดผลของบ้านเรานะครับเราต้องเอามาส่งที่อาจารย์คนนี้นะครับผมด้วยการจะส่งทีละอันหรือว่าจะส่งทั้งหมดในตัวที่มีก็ได้นะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่เราจะได้รับของรางวัลนะครับผมแถมเราจะได้ up level ด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ stage ที่เจ็ดแล้วเป็น stage สุดท้ายนะครับมาตรงทานุกิคุณผู้ชมทานุกิเนี่ยจะมีของขายนะครับซึ่งราคาเนี่ยใช้เอ่ อไอเม็ดกุยจีนี้เนี่ยเป็นการซื้อนะครับเม็ดกุยจีหาจากไหนอ่ะหนึ่งเลยคือการที่เราเอาผลที่ติดสงบนิ่งเนี่ยนะครับผมมาขายให้อาจารย์อันนี้เราก็จะได้นะครับผมแต่ว่าเราจะได้น้อยมากนะครับทางที่ดีแนะนำพออัพเลเวลเจ็ดจนเต็มแล้วนะครับผมให้มาส่งที่ทานุกิตัวนี้นะครับผมจะส่งทีละผลหรือว่าจะส่งทั้งหมดก็ได้นะครับหลังจากเราปลดล็อกจนถึงเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาคุณผู้ชมโอ้โหจะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอย่างเพชรชาติเนี่ยมันคือไอเทมหกเหลี่ยมครับผมเอาไปแปะให้กับสัตว์ตัวไหนเนี่ยสัตว์ตัวนั้นเนี่ยจะติดสถานะ tranquil นะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นาทีเนี่ยนะครับผมสัตว์ที่เราเอาเพชรชาติไปใส่เนี่ยจะสามารถให้สถานะสงบนิ่งได้นะครับแล้วก็มีต้นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยของตกแต่งก็มีนะครับนอกจากนี้ยังมีปลาก่อยด้วยนะครับผมตัวนี้ก็มาซื้อเก็บไว้ได้นะครับรู้สึกว่ามันจะฟักแล้วมันก็มีโอกาสได้ไข่ด้วยมั้งแต่ทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ตรงเซนเอกคุณผู้ชมเซนเอก patch นี้เนี่ยโอ้โหหลายตัวดีมากยกตัวอย่างอย่างตัวลิงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ลิงให้ดูนะคุณผู้ชมนะน้องเนี่ยสามารถเพิ่มความสามารถนะครับผมให้กับสัตว์ในสวนเรานะครับเอาตัวที่เด่นๆเลยนะนกกระยางนกกระยางเนี่ยประมาณสิบนาทีเนี่ยจะแจกสถานะ tranquil ได้ด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้จิ้งจอกเก้าหางความสามารถของน้องเนี่ยเหมือนกับแรคคูนเหมือนเลยแต่เวลาที่น้องไปขโมยมาเนี่ยน้องจะมอบสถานะจักระให้กับผลที่น้องไปขโมยมาไม่งงใช่ไหมต้นที่มีจักระคือต้นที่น้องเข้าไปขโมยมาแล้วประมาณนั้นนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมร้านค้าจะรีหนึ่งครั้งแต่ถ้าสมมุติว่าเราใจร้อนรอไม่ไหวกดรีได้เลยนะครับค่า restock เนี่ยมันจะทบไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจากหกสิบสี่ล้านก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยอันนี้ซื้อไว้นะ hot spring นี่ดีมากนะครับผมเอาไว้ใช้กับตัวลิงใหม่นะคุณผู้ชมนะผมดูดิมีอะไรต้องซื้อไหมไม่มีเราก็กดรีอีกหกสิบสี่โอ้โหมันกินเงินเราดีมากคุณผู้ชมอันนี้ก็ดีนะมันเป็นไอเทมที่เอาไว้เก็บพวกสถานะสงบนิ่งอ่ะเออผลที่มันติดอ่ะนะครับคล้ายๆกับตอนผึ้ง pollinate อ่ะเออ feel feel นั้นอุ้ยมาแล้ว รีอีกอุ้ยมาอีกแล้วไอ้กูมีเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> ผมดูก่อนผมมีกี่อันแล้ววะโอ้โหกูมีเก้าอันแล้วลิงใส่ได้แปดตัวเอง <laughs> เอาละสิบหก billion แล้วครับมาไหมไม่มาไปอีกไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้ว hot spring ลิงอีกไข่เซนมันออกยากมากคุณผู้ชมดูดิลิงอีกไอ้แพ็คนี้ผมไม่เอานะคุณผู้ชมนะเซน seed นี่ไม่เอาเราจะมาเอาทำไมแถมเรามีทุกต้นแล้วด้วยเฮ้ยสิบหก trillion แล้วเฮ้ยอุ้ยมาแล้วขอบคุณครับไปอีกมีไหมมีไหมมีไหมโอ้โหตอนนี้รีครั้งละ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวนะคุณผู้ชมดูเงินผมนะโอ้โหเจ็บปวดกดที่เจ็บปวด สองจุดหนึ่ง โอ้โหแม่ไข่ไม่มา อ่ะ เงินไม่พอเลยฮะ <laughs> ใช้คำว่าหมดเนื้อหมดตัวเลยเนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยมันมีเทคนิคด้วยนะคุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแต่ว่าถ้าหลายๆคนไม่รู้เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันนะครับมันเป็นวิธีการฟักไข่ที่เร็วมากๆนะครับนี่เราแค่กดเปลี่ยนสวนวุ๊บเอ๊มาสวนนี้นะครับแล้วเราก็รีบวะ อ๋อผมผมวางไว้อีกสวนหนึ่งแล้วฮะ <laughs> กูจะบ้ากูจะบ้าไหนๆเราก็ทำผลเราให้มันแบบราคาโหดขนาดนี้แล้วอะเราจะไม่ใช้งานให้มันเกิดประโยชน์หน่อยเหรอเดี๋ยวผมจะเปิด ไอ ดี รองผมแล้วผมจะเอาจิ้งจอกเก้าหางไปยืนไว้ที่ ไอ ดี รองแล้วปล่อยให้จิ้งจอกเก้าหางมาขโมยผลจากฟาร์มของตัวเองหลังจากเราขโมยเสร็จเราก็เอาตัวเด็กส่งผลมาให้ตัวหลักแล้วเราก็เอาตัวหลักไปขายได้เงิน ฮ่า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 ต่อไปเราจะรีกิจกรรมสักกี่รอบเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเงินเราจะหมด หัวแถวจริงๆเลย ขออนุญาตออนตัวเด็กเลยละกันตามแผนที่วางไว้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ละลาละลา เอาล่ะไหลปิมศูนย์ศูนย์เจ็ดเราจะเอาตัวนี้ใส่ไปด้วยมันจะได้ลด cooldown ให้มันเร็วยิ่งขึ้นเอา rainbow ปลาหมึกใส่เข้าไป แล้วก็จิ้งจอกเก้าหางเลเวลร้อยผมเนี่ยไปปั๊มเลเวลมาเสร็จพร้อมใช้เลยคุณผู้ชม ตามแผนของเราแบบเป๊ะเป๊ะ ไอ้หนุ่มเอ็งปล่อย combo ลงสวนโชว์คุณผู้ชมไปดิได้ครับหัวหน้าจิ้งจอกเก้าหางปลาหมึกยักษ์ rainbow ปลาหมึกยักษ์ rainbow ตัวที่สองหลังจากนั้นก็ปล่อยให้จิ้งจอกเก้าหางกับปลาหมึกทำงานไปขโมยโบนบอสซ้ำของเออ แม่งต้องเปลี่ยนสวนคืนนะ <laughs> อย่าเพิ่งหยิบเออเปลี่ยนคืนก่อนเปลี่ยนคืนก่อนให้เอาเปลี่ยนมาแล้วเอาล่ะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่างนั้นล่ะอือดูซิว่าจะได้ผลอะไรไปหยิบอะไรอะ dragon pepper มึงเอา bone ดิ โบนบอสซัมมาปลาหมึกครับอุ้ยอุ้ยหยิบอะไรหยิบอะไรมาหยิบอะไรมาโอ้โหขยันขันแข็ง ปลาหมึกแต่ถ้าจะให้ไวกว่านี้เนี่ยเราจะต้องใส่ตัวพ่นพิษที่เป็น rainbow ลงไปด้วยคุณผู้ชม กายหงิบเปิดมากูใช้สคุ้มเลย <laughs> เอาละพ่นพิษกันมาแล้วยาวมาแล้วครับผมจิ้งจอกเก้าหางครับดูซิว่าจะไปเอาอะไรมาให้เราคุณผู้ชม จิ้งจอกเก้าหาง มึงเอา มะเขือเทศเนี่ยนะ ต้นอื่นแม่งมีตั้งเยอะ แม่งคาบมะเขือเทศกูจะบ้าตาย <laughs> กูไม่น่าปลูกเลย <laughs> เนี่ยผมปลูกไว้รอสถานะไงคุณผู้ชมเห็นป่ะพอจิ้งจอกมางับเนี่ยนะครับผมเราจะได้สถานะจักกะไปเลยนะครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาแล้วจิ้งจอกมาโอ้โหนี่งับอะไรมาโอ้โห งับ <laughs> ไปหูช้างโอ้โหโคตรใหญ่โอ้แม่งใหญ่จัด คมมากน้องคมมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โบนบลอสซัมผมหายไปไหนอะ เฮ้ยโบนบลอสซัมยักษ์ผมมันหายไปไหนอะ เฮ้ยเกมชิบหายแล้วทำไมมีแค่นี้อะ ไอ้เกมโบนบลอสซัมยักษ์กูหายไอ้มึงไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกมไอ้ไอ้เอาดีๆไม่ตลกไม่ตลกไอ้ใจเย็นทีเล็กมันแค่กินสถานะไม่ใช่หรอมันไม่ได้กินผลเข้าไปเลยทีเล็กมันกินแค่สถานะมันไม่ได้กินผล เฮ้ย แล้วโบนบลอสซัมกูหายไปไหนอะโบนบล Blossom กูหายไปไหนอะ โบนบลอสซัมพี่หายไปไหนเฮ้ยเฮ้ยคนดูช่วยด้วยโบนบลอสซัมกูหายเฮ้ยไอ้ลูกใหญ่ลูกพ่อแล้วทำไมมันเหลือแค่นี้เฮ้ยไอ้ลูกใหญ่หายมันหายไปลูกหนึ่งคุณผู้ชมเห็นป่ะแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกด go up ดิเผื่อกด go up แล้วหายโอ้โหแม่งขโมยกันสนุกเลยถ้าสมมติผมกด go up แล้วมันโผล่มาแค่หน่อยเดียวอะแสดงว่าชิบหายแล้วครับ เฮ้ยมันไม่มา มันไม่มา ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อันใหญ่กูทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ เออเออทำไมอันใหญ่เหลือแค่นี้อ่ะทำไมอ่ะทำอะไรผิดอ่ะผมไม่ได้เผลอเก็บแน่นอนคุณผู้ชมในตัวผมไม่มีผลโบนบอลซ้ำเลยหายผลกูหายแม่งเปิดคลิปสะเท่เลย เกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ตอนแรกผมนึกว่ามันบั๊กนึกว่าแบบเอ้ยมันบั๊กแป๊บๆเดี๋ยวก็คงหายแม่งหายไปเลยเฮีย ไหนผมขออ่าน skill T-Rex หน่อยดิ มึงแดกผลกูเข้าไปปะเนี่ย ทุกๆสามนาทีจะกินการกลายพันธุ์แบบสุ่มจากสวนกินการกลายพันธุ์ไงจากนั้นคำรามและแพร่กระจายการกลายพันธุ์นั้นไปยังผลไม้สุ่มอื่นๆอีกยี่สิบชนิดในสวนของคุณให้แล้วผลกูหายไปได้ยังไง บั๊กเกมบั๊กเออพี่ไม่ยอมเอาโบนบอสซาบิมคืนมาไอ้เหี้ยแม่งเหลือแค่เนี้ย เออเออเออทำไงดีเออคนดูช่วยกัน report หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบไปบอกกายกายมึงอย่า กายมึงอย่าใช้ทีเล็กนะกูไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับทีเล็กไหมอะแต่ที่แน่ๆผลกูหายอะดูนี่มันซ่อนมันซ่อนตรงไหนบ้างวะแชทแม่งเอ้ยตอนแรกกูยังสนุกอยู่เลยตอนนี้ผลกูหายไปแล้วผมไม่ได้เผลอเก็บใช่ไหมคุณผู้ชมใช่ดิผมไม่ได้เผลอเก็บผมไม่ได้เผลอเก็บผมไม่ได้เผลอเก็บใช่ในหัวผมแม่งมีแต่คำเนี้ยผมไม่ได้เผลอเก็บผมไม่ได้เผลอเก็บผมไม่ได้ <laughs> และใหญ่ขนาดนั้นน่ะกี่ชาติกูจะทำได้อีกเนี่ย จิ้งจอกเก้าหางวิ่งมาฉกอะไร แม่มันชอบจริงๆหูช้างเนี่ยมันชอบจริงๆเว้ย แล้วโบนบอลซ้ำกูละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำใหม่ จะทำให้มันใหญ่กว่านี้ถ้าทำได้นะ <laughs> กูไม่น่าใช้มึงเลยทีเล็ก ผมไปดูฟุตมาแล้วคุณผู้ชม ได้ข้อสรุปแล้วครับ ระบบไม่ได้บั๊กครับ ไม่มีการบั๊กเอาทีเล็กมากัดและกระจายผลแบบที่ผมคิดไว้ทุกอย่างมันถูกต้อง มันทำได้ทุกอย่างมันถูกต้องทั้งหมดแบบที่ผมคิดไว้ แต่ความซวยครับคุณผู้ชม จังหวะที่ผมรีวิวกิจกรรมนี้อยู่เนี่ย เนี่ยผมยืนคุยกับทานุกิใช่ไหมมันต้องกดปุ่ม E แต่ปุ่ม E ตรงนี้มันไม่ขึ้น มันไปขึ้นปุ่ม E โบนบลอสซัมลูกใหญ่ผม ผมกด E เก็บเลยครับ เพราะว่ากูไม่ได้ล็อกผลนะ เก็บ E ผลตัวเอง แล้วทำไมมันไม่อยู่ในกระเป๋าตัวเองอะพี่ปิม อ๋อ ผมกดส่งเพื่อให้คุณผู้ชมดู มันก็เลยไหลเข้าไปในนี้เลย ไม่มีวัวผสมอยู่เลย ควายล้วนๆเลยฮะ มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำใหม่ รอบนี้จะเอาให้มันใหญ่กว่าเดิมอีก ยังไงฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติม Roblox ซื้อ Robux นะครับผม add ไลน์ไปเลยพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง เจอกัน